จ้าของเดิมได้ทำการเคลือบแก้วมาให้แล้วทั้งคันเลยนะคะ คันนี้เขาติดแดมเก็บเสียงมาให้แล้วค่ะพี่ๆ เราจะเอาเป็นมุมไหน มุมด้านหลัง มุมด้านหน้า หรือว่าจะเป็นมุมสูงแบบนี้สามารถปรับได้เลยตามความต้องการ บอกเลยว่าใครอยากเพิ่มแสงเนี่ยเพียงแค่เปิดแบบนี้ก็จะมีแสงธรรมชาติสาดเข้ามาใช่ไหม ใช้งานได้ปกติเลยค่ะพี่ๆ ถึงเวลาเปลี่ยนจากนักรีวิวมาเป็นผู้บริหารแล้วค่ะ อันนี้หนูล้อเล่นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงรถผู้บริหารเนี่ย แน่นอนว่าสมรรถนะของเขาจะต้องดีเยี่ยม ต้องมีออปชันที่ครบจัดเต็มและรูปทรงของเขาก็ต้องดูหรูหราใช่ไหมคะ อยากจะลอง feel มาเป็นผู้บริหารเป็น CEO ดูบ้าง วันนี้เนี่ยหนูมีรถผู้บริหารมาแนะนำ1คันค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้ คันนี้นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะคือ Toyota Camry ค่ะพี่ๆ มาในเครื่อง 2.5 ตัว G ปี 2019 แน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปของปี 2019 เลยด้วย ด้วยรูปทรงของเขาที่ดูหรูหราเหมาะกับผู้บริหารหรือท่าน CEO แล้วเนี่ย ด้านหน้าของเขาจะเป็นโฉมก่อน Minor Change นะคะ แล้วก็โคมไฟด้านหน้าของเขาเนี่ยใสกริบเลยค่ะพี่ๆ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์และไฟ Daytime Running Light นะคะ แน่นอนว่าคันนี้เนี่ยเขามีกล้องหน้ามาให้ในตัวเลยด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์หน้าเนี่ยมีมาให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยค่ะพี่ๆ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูในส่วนของล้อกันบ้างค่ะ ล้อนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี 2023 ค่ะพี่ๆ บอกเลยนะคะว่ายางเนี่ยพร้อมใช้งานดอกยางคมๆ ใช้งานต่อได้ 2-3 ปีแน่นอน แล้วที่พี่ๆเห็นนะคะ สีขาวนวลผ่องแบบนี้ แน่นอนค่ะว่าคันนี้เนี่ยพิเศษสุดๆเลย เพราะว่าเจ้าของเดิมได้ทำการเคลือบแก้วมาให้แล้วทั้งคันเลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องจ่ายเพิ่มค่ะในส่วนนี้เนี่ยราคาเดียวราคาเดิมเท่านั้นนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ โคมไฟใสกริบเช่นเดียวกัน แล้วก็จะได้เป็นไฟ LED มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้ถึง 4 ตำแหน่ง และก็คันนี้เนี่ยสามารถเปิดห้องเก็บสัมภาระได้ด้วยรีโมทค่ะ แต่สิ่งที่หนูอยากจะบอกเนี่ยไม่ใช่ห้องเก็บสัมภาระที่กว้างขวางของเขานะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ พรมเหรอคะ พรมเกรด A แบบนี้เหรอคะ ยังไม่ใช่ค่ะ แต่พรมอันนี้มีให้รอบคันเลยนะคะพี่ๆ แถมไปเลยด้วยค่ะ นี่ค่ะคือสิ่งที่หนูอยากจะบอก นั่นก็คือคันนี้เขาติดแดมเก็บเสียงมาให้แล้วค่ะพี่ๆ โอ้โห บอกเลยว่าพี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากได้ที่เก็บเสียงแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไปทำเพิ่ม เพราะว่าแดมเก็บเสียงเขามีประโยชน์ก็คือสามารถเก็บเสียงได้เลย ภายในตัวรถ เวลาเราเปิดเพลงเนี่ย เพลงก็จะเพราะขึ้น แล้วก็จะไม่มีเสียงภายนอกรบกวนเลย มาค่ะ หนูจะพาไปดูในส่วนของภายในนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารกว้างขวางตามสไตล์รถผู้บริหารเลยค่ะพี่ๆ เพราะนี่คือที่นั่งของเราผู้บริหารนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพใหม่กริบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย คอนโซลกลางมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะคันนี้เนี่ย แล้วก็ด้านหน้านะคะ ตรงกลางเนี่ยเห็นไหมคะ ตรงคอนโซลเขามีแอร์มาให้นะคะ สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการเลย เท่านั้นยังไม่พอยังมีที่เสียบสาย USB มาให้ด้วย คันนี้นะคะ เหล่าผู้บริหารจะต้องชอบมากๆแน่ๆ นี่ตรงนี้ค่ะพี่ๆ เห็นไหมคะ ม่านของเขาเนี่ยยังดูใหม่ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย นี่เจ้าของเดิมต้องเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะ งั้นเดี๋ยวหนูพาไปดูในส่วนของที่นั่งคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
ตอนนี้นะคะหนูได้มานั่งในที่นั่งคนขับแล้ว หนูบอกก่อนเลยว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็พัสดุของเขาเนี่ยใหม่แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ เลยนะคะ คันนี้เนี่ยที่นั่งคนขับมี Memory Car Seat ให้ด้วยค่ะพี่ๆ มีให้ถึง 2 เลยนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ หนูชอบคันนี้มากๆเลย เพราะว่าอะไร นี่ด้านหน้าคอนโซลด้านหน้าของเขาพัสดุจะเป็นหนังสีดำนิ่มๆแบบนี้เลย แล้วสวยมากๆเลยนะคะ แล้วด้านหน้าตรงนี้พี่ๆจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าเป็นลายไม้เอกลักษณ์ของ Camry เลย แล้วพี่ๆเห็นตรงนี้ไหมคะ เขาจะมี Ambient Light ติดมาด้วยแบบนี้เลย จะมีแค่เฉพาะ Camry เท่านั้นนะคะ ออปชันระบบความบันเทิงของเขาเนี่ยมีมาให้ครบเช่นเดียวกัน มีอะไรบ้างนี่ค่ะ หน้าจอทัชสกรีนสามารถเลือกเป็นโทรศัพท์แบบนี้เชื่อมบลูทูธได้เลยนะคะ หรือว่าจะเสียบเป็นแผ่น CD ก็ได้ หรือว่าจะฟังเป็นเพลงเสียบ USB ตรงนี้ก็ได้นะคะ พี่ๆ ถือว่ามีมาให้ครบครันเลย แล้วก็หน้าจอแอร์เนี่ยเป็นหน้าจอแอร์ดิจิตอลสามารถปรับความเย็นแอร์ได้ 7 ระดับเลยค่ะพี่ๆ อีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบคันนี้มากๆเลยนี่ พี่ๆคะตรงนี้เนี่ยเวลาใครที่ลืมสาย USB ใช่ไหม เขาสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แบบไร้สายแบบนี้เลย ถือว่าสะดวกมากๆ และเหมาะสำหรับคนขี้ลืมแบบหนูมากๆเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในโหมดการขับขี่เนี่ยก็จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด แล้วก็มีโหมดการขับขี่มาให้ถึง 3 โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Manual Mode หรือว่า Sport Mode นั่นเองค่ะ นี่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย Multi Function และมี Paddle Shift เพิ่มความสนุกในการขับขี่ให้ด้วย พี่ๆคะ อันนี้แหละค่ะคือฝันที่ไม่กล้าฝันค่ะเพราะว่าสำหรับผู้หญิงนะคะเวลาเราขับรถเนี่ยลมยางอ่อนไหมเราไม่สามารถทราบได้คันนี้เนี่ยหน้าจอของเขาก็จะแจ้งเตือนให้เลยว่ายางคู่ไหนของเราที่อ่อนนะคะเราสามารถเข้าศูนย์แล้วก็เติมลมยางได้เลยและคันนี้นะคะก็ยังมีระบบความปลอดภัยที่ครบเลยไม่ว่าจะเป็นระบบถุงลมนิรภัยทั้งหมด 8 จุดค่ะพี่ๆและตรงนี้ที่หนูชอบมากเลยเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปทำมาให้เพิ่มนั่นค่ะนั่นก็คือ กล้องมอง 360 องศาค่ะพี่ๆอันนี้เนี่ยใช้งานคู่กับบลูทูธตัวนี้นะคะนี่ค่ะพี่ๆสามารถปรับได้เลยเห็นไหมคะว่าเราจะเอาเป็นมุมไหนมุมด้านหลังมุมด้านหน้า หรือว่าจะเป็นมุมสูงแบบนี้สามารถปรับได้เลยตามความต้องการตรงนี้นะคะด้านหลังก็จะมีกาว 3M ติดมาให้ด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะแปะเอาไว้ในรถนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ต้องการแปะไว้ในรถเนี่ยก็เก็บไว้ในช่องเก็บของได้เลยค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะพี่ๆคันนี้เขาเป็นตัวท็อปใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยใครๆก็ต้องอยากได้สิ่งนี้นั่นก็คือซันรูฟนั่นเองค่ะพี่ๆนี่บอกเลยว่าใครอยากเพิ่มแสงเนี่ยเพียงแค่เปิดแบบนี้ก็จะมีแสงธรรมชาติสาดเข้ามาใช่ไหมหรือว่าอยากรับลมนี่ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะพี่ๆแต่ตอนนี้นะคะบ้านเราร้อนนะคะหนูก็แนะนำปิดเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะพี่ๆนี่ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะแล้วก็ลื่นไหลมากๆเลยสำหรับคันนี้เนี่ย อาจจะเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนในนั้นรวมถึงหนูด้วยและในส่วนของราคาคันนี้เนี่ยหนูบอกเลยค่ะว่าไม่เกินฝันหนูขออนุญาตไปแจ้งราคาด้านหน้านะคะ อย่างที่หนูบอกค่ะว่าคันนี้เนี่ยราคาไม่เกินฝันค่ะหายจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ 700,000 กว่าบาทวันนี้นะคะบอยรถบ้านเสนอราคาอยู่ที่ 929,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถทักมาขอรายละเอียดได้เลยที่เพจบอยรถบ้านทุกๆช่องทางนะคะหรือใครที่อยากดูรถด้วยตนเองเนี่ยสามารถ walk in เข้ามาได้เลยค่ะที่สำนักงานใหญ่เพชรบุรีหรือจะเป็นที่ราชบุรีหัวหินชะอำนะคะเรามีทีมงานที่คอยต้อนรับพี่ๆทุกท่านอยู่นั่นเองค่ะคันนี้นะคะก่อนส่งมอบรถเนี่ยเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ครบคันเลยแล้วก็หลังจากพี่ๆได้รถไปเนี่ยเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย1ปีเต็มค่ะพี่ๆเท่านั้นยังไม่พอนะคะเรายังมีช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงนานถึง1ปีเลยค่ะความพิเศษนี้เนี่ยเฉพาะลูกค้าบอยรถบ้านเท่านั้นและที่สำคัญคันนี้นะคะเรามีโปรช่วยผ่อนครึ่งปีแรกค่ะพี่ๆสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของเจ้า Toyota Camry คันนี้เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่เพจบอยรถบ้านสำหรับวันนี้นะคะหนูและเจ้า Toyota คันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ